คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีความเสี่ยงต่อการควักเงินในกระเป๋าของท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรตามนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Limited Slot และเราก็มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ LuckyNiki นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่ายนี้เลย LuckyNiki นี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ค่ายหรอกเป็นเกม Viking Unleashed นะครับผม เป็น Viking Unleashed Megaways โอเค ไปเจอในเกมเลยดีกว่านะฮะ ไป ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเกม Viking Unleashed Megaways นั่นเองสำหรับวันนี้ผมนะฮะก็มาในงบ 8,000 บาทนั่นเองนะครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไง นะครับ <laughs> วันนี้มันซื้อไม่ได้นะฮะ อันนี้ซื้อได้นะแต่ว่ามันเป็น 6,000 อันนี้ก็ซื้อได้นะฮะแต่ว่าเป็น 5,000 อันนี้ก็ซื้อได้นะฮะแต่ว่าไม่ซื้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอไปก่อนสัก 2,500 แล้วกันนะฮะเซิร์ฟนะครับผม เซิร์ฟดูก่อนว่าสถานการณ์เป็นยังไง โอเคสถานการณ์สู้ดีอยู่นะ โอเคผมว่าสู้เลยแหละ นะผมสถานการณ์ตอนนี้ จบ สู้อะไรล่ะ สู้กับจบ อ๋ออะไร เอางี้เช็ค 1,500 ก่อนดีกว่า 1,500 พี่ว่าไงฮะ เอาครั้งก่อนผมแตกเท่าไหร่ 20,000 นะ 1,500 พี่ว่าไง 1,500 พี่ว่าไง ไป 3,000 นะ ไม่ใช่ทุกรอบหรอกมั้ง จบแล้วมั้งเนี่ย โอเคมันคงไม่ใช่ทุกรอบหรอกเนาะ เนาะเนาะเนาะ นะครับผม คูณไหลไปลูกไหลไปโอเคสวย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไปอีกไปอีก โอเคถือว่าทำได้ดีนะไปเลยละกัน15ฟรีสปินคูณ3อ่ะ มาลุยเบ็ด30 บาท 20,000 เหมือนเดิมไหม <laughs> ยากอยู่นะโอ้โหแต่ผมโดนกินไป2รอบแล้วเนี่ยเหลืออยู่1,000 เดียว เลข10มา45 บาทโอ้โห น้ำตาจะไหล อะอะไรก็ได้เข้ามาเหอะ เอาตัวคูณก่อนนะเนี่ยเลข9โอเค ตัว J แถวแรกภาพ โอ้โหโอเค ปึ๊บตัว J โอเคสวยตัว Q Q แถว2 Q แถว2ไม่มาเลข9ได้อยู่ได้อยู่ตัว Q เฮ้ย K นี่หว่าต้องเป็นตัว K แถว3 Q 2แถว2มันตันแล้วนะ อ้าวแล้ว K มาโอ้โห เจริญละอย่างนี้ โอเคสวย200 บาท 3,000 มันจะถึงไหมเนี่ยฮะ 3,000 บาทเนี่ยฮะ7ฟรีสปินนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคค้อนโอ้โห ค้อนเยอะจัด เยอะจะจัด 1,700 ครับผมโอ้โหคูณ9นะฮะ ค้อนเยอะเกินนะครับผม ไวกิ้งวิงเข้ามาฮะเป็น 2,000 บาทนะครับผม แล้วยังไงตัวคิวสวย น่าจะไม่มีต่อนะคอมโบน่าจะจบ โอเคไปต่อครับผมเรา คูณ10อีก3ฟรีสปิน ฟรีสปินเหมือนจะเพิ่มแต่ก็ไม่ อ้าวเหลือฟรีเดียวแล้ว วายเข้าฮะ โอเค เคเรา3ล่ะว่าไงเพื่อน ไม่มาเลยเหรอ ขาดทุนนะเนี่ยไม่มา ขาดทุนอยู่ดีแหละถ้าพี่อ้วนไม่มาอ่ะไม่มาอีกด้วย โอ้ย ทำยังไงดีเนาะ ว่า ไม้10 บาทมันถูกไปนะไป 3,000 สุดท้ายไป จบไปฮะบอกเลย ไป ปึ๊บโอเคสวย ไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปโอเคไหลไป ไหลไปอย่างนั้นแหละ โอเคขอบคุณบ้าง อึ๊บ เกือบ ตกล่างตกล่างโอเค ไปครับผม17ฟรีสปินคูณ3ฮะ เพิ่มมาอีก2ฟรีสปินนะถือว่าเยอะเลยนะฮะโอเค มาเปิด 3,000 ว่ะ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยโอ้โห เอาหน่อยบวกฟรีสปินครับผม โอเคถือว่าโชคดีสำหรับ ชุมชนไม่ใช่ประชาชนกลุ่มน้อยแบบผมนะฮะคือผมเป็นชุมชนเขาเรียกว่าประชาชนกลุ่มน้อยนะก็คือไม่มีอำนาจอะไรนะเป็นบุคคลธรรมดานะผม นี่เป็นไงเขาทอง4ตัว 1,200 ครับผมคูณ4นะฮะ เอาดี เอาว่าไวกิ้งวิงเข้ามาแล้วผมอีก17ฟรีเหลือๆแล้วตัวนี้ตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่5ยังไง ถึงจะว่าวก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้โหแล้วลุ้นอะไรได้เลข9อ่ะไม่มาแล้วเนี่ย ไปต่อครับผม อ้าวเฮ้ยอย่าว่าวเยอะดิ ว่าวเยอะก็ไม่ดีนะ โอเคสวยฮะ ยังไง ปึ๊บ เขาทองเกือบได้อีกนะฮะ โอ้ยโอ้ยอีก10ฟรีสปินคูณ7อยู่เลย ผมไม่อยากจะมุดจอไปต่อยจอ อย่างว่ามุดจอไปต่อยจอมีวายรับอยู่ป้าบ1,000เหมือนเยอะ อ่ะได้มาเป็น3,000โอเคคุ้มอยู่ ก็ได้กำไรนะฮะ น่าจะได้กำไรนะผมนะ ไม่น่าจะขาดทุนเลยตั้ง5เปิดนะฮะ โอเค ได้9ไหมอะ ตัว A นะครับผม ไปต่อฮะ อ้าวอีก3เปิดแล้วคูณโอ้โหคูณแค่9อ่ะ คือมันเบ้ามากครับผมเปิดเนี่ย คือแบบได้ฟรีสปินมาเพื่อในการที่จะ ให้เป็นหมุนฟรีอ่ะนั่นแหละ เหมือนอยากให้เลิกนะฮะ เลิกไม่ได้คุณกินตังค์ผมไปแล้ว พี่อ้วน พี่อ้วนเต็มจอยนะ เฮ้ย โอ้โห22ฟรีสปินอะ ได้มา3,200โคตรเกลือเลยอะ จริง มาเบท50เสียวปัดเลยอะออกอย่างเงี้ย แตกเลยไหมเนี่ย แตกเลยครับผม เรียบร้อยนะฮะวันนี้จบกันแค่นี้ โอ้โหจบกันแค่นี้ เหมือนจะแตกนะแบบตอนที่ค้อนมานะฮะโคตรเยอะถ้าเป็นไวกิ้งหรือว่าตัวอะไรก็ได้นะฮะ คือมันเป็นแบบเมกาวีเยอะมากนะเป็นแบบซ้อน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 กันนะครับผมนะ เยอะจัดๆเลย3แถวหน้านะฮะ เลข9แบบนี้ดูไม่รู้เรื่องหรอก ต้องเบ็ด200พูดเล่นนะเบ็ด100เลยดีกว่า4ทีพอจบ เลข10ไม่เข้าเฉยอะแถว2อะ ไปต่อฮะ อีก2เปิดจบนะ เรียบร้อย 8,000 ตรู โอ้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมและคลิปหน้าผมจะได้เกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันโอเค วันนี้เอาไว้เท่านี้แหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ